ยินดีต้อนรับสู่ QuickerCH Channel นะครับ วันนี้ผมก็เล่น Yena นะครับ เรียกว่าเป็น offlane ตัว meta ที่อยู่มาทุก season ตั้งแต่มันเข้าเกมเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าทำไมตัวมันถึงยังติด meta ได้มาตลอด และนี่ก็เป็นเซต rune เซต item และพลังแฝงที่ผมใช้นะครับ ก็ตามนี้ได้เลยนะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เขายังไม่โผล่นะครับ เดี๋ยวรอก่อนมีเวนจะไปเอาเลสเขานะครับ แต่โตโลก็เฝ้านะ โอเคครับเขาโผล่ละเดี๋ยวผมอัพสองนะ เพื่อจะเคลียร์ creep ก่อน ช่วงเวลหนึ่งถึงสามเราสู้กับเขาค่อนข้างยากนะครับ เรายังไม่มีซีซีเยอะเท่าไหร่ มีแค่ใบนิดหน่อยครับ ตัวเขาระยะดีกว่าด้วยนะครับ โอเคครับ เมดบอกแล้วว่าจบล่าง ก็ต้องเราก็ต้องระวังนะครับ ช่วง timing ใกล้ๆนาทีครึ่งเนี่ยก็ต้องระวังละเพราะเขาจะจบล่างนะครับ แล้วดูครับเรียวมาเล่นคนอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับรอเนี่ยครับเล็งโอ้โหแล้วต้นไม้โดน first blood ไปครับ ดูครับ เดี๋ยวรอเวลสี่นะครับ เวลสี่เดี๋ยวเราได้เปรียบ ตูเลนน่าจะใกล้จบแล้วครับนี่ไงมาพูดถึงก็มาเลย ต้อง flick ก่อนครับ เมื่อกี้เผื่อแบบโดนแทงหรือว่าโดนตีอะไรอีกสักนิดหน่อยอาจจะตายเลย เลยต้องกด flick หลบมาก่อน แล้วเขามาสามนะครับข้างล่าง ก็เดี๋ยวผมจะไปรับกลางก่อนนะครับ ไปไม่น่าทันละ ไปรับเว็บกลางก่อนครับ ก็การทำคลิปก็สำคัญนะครับ คลิปก่อนผมก็ทำไปแล้ว ไปลองดูกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปรับล่างต่อนะครับ เดี๋ยวมาหายก็เดินอ้อมไปนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเผื่อเขาดัก ตัวเขาดักดีนะครับ แล้วเราโดนแทงเนี่ยน่าจะเจ็บหนักแล้วโดนเขาคอมโบต่อ ก็หายเลยนะครับ เร็วมา โอเคโผล่กลาง ตีปูอยู่นะครับ ก็มารับกลาง ให้ mage นะครับ mage เขาบวกอยู่ข้างบนนะ อันนี้ผมก็แกล้งทำเป็นลงนะครับ แล้วก็ดักไว้ อืมโอ้โหเขาแทงสวยอีก โอ้แล้วผมผิดทางไง น่าเสียดายครับ
ที่ไม่เสียติดตั้งแต่ต้นมาตาย
แบบเดือดเลือดเขาก็ขึ้นแล้วครับ ใช้อันติ มาลองคิดว่ารอดไหมครับ ไม่รอดหรอก เมื่อกี้เขาใช้ skill กับ creep ไปแล้วนะครับ ผมเลยกล้าเข้า ก็ถ้าเจอเรียวมา ถ้าเรียวมาจ่าย skill ไปแล้วก็กล้าเล่นนะครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อนทำกันสวยครับ ได้ตูเลนด้วย
เอาดาร์กก็ได้นะตายสอง เพื่อนไปมังกรนะไม่
อืม แล้วตรงกลางเหมือนจะมีบวก
เข้ากลาง
โอ้ย เกือบตายครับ ทั้งโลมทั้งเมดเลย เกือบตาย ก็มารับกลางแทนก่อนแล้วครับ ได้รวยๆ
ตีก่อน
ไม่งั้นคีปก็โดนป้อมตีตายฟรีนะครับ
โอ้ ต้นไม้เฉย
นาคอนรับล่างแทนอยู่นะครับ
ตา
โอเค มาเอา object กลางเนี่ยแหละครับ พยายามตีนะครับ มันทำให้เงินเรานำได้ เดี๋ยวมารอใส่คนแล้วครับ อืม เรียบร้อย อย่างนี้ไม่รอด อื้อหือ รอดเฉย มีตูเลนมาซ้อน ต้องถอยก่อนนะครับ
ต้องกลับ
เอาเร็วมา เลือดแป๊บเดียวก็เกินครึ่งหลอดนะครับ กลัวเขาจะเอาข้างล่างนะครับ ไม่ให้ไปครับ กวนก่อน กวนกวนก่อน กวนเขาก่อน กวนเขาหน่อย เขาอยู่สองนะครับ เราอยู่หนึ่ง แต่ตัวเรามันเคลียร์คีปดีนะครับ อ่า แล้วเขาไปแล้วหนึ่งครับ ขาด อ่า ดวลกับตัวตัวเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวไปช่วยเลนกลางนะครับ เราบนแตกไปแล้ว อืม ไม่ต้องครับ เมดรับทันนะ เมดเขาก็ลงมารับล่าง ก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นทอยเลยนะครับ เขามีเวทสองตัว ตัวเลนเนี่ยแรงมาก ช่วงนี้เจอในแรงแทบทุกตาเลยนะ ตั้งแต่ skin โกโจแจกเนี่ย เจอบ่อยมากครับ อ่า จังหวะนี้ไฟครับ เล่นได้นะครับ ฟิกละ เมด เรียบร้อย ได้อีกตัวครับ ก็ให้เพื่อนตีกลางไปครับ เดี๋ยวผมจะไปรับบน
เอาป้อมระวังกลาง
ก็เร็วมาน่าจะลงไปกลางแล้วนะครับ เพราะเขาหายแล้ว
Once an enemy, always an enemy.
มี skill สองอยู่นะครับ เรียบร้อย โอเคครับ ได้ flick คุ้มไป ข้างล่างก็บวกกันแล้วนะครับ ต้นไม้ โอ้โห ไม่รอดครับ ก็เดี๋ยวผมต้องรับกลางนะครับ จริงๆอย่าไป fight กับเพื่อนนะ แต่ว่าถ้าไม่รับเดี๋ยวกลางแตก เข้าคนเลยถ้าอย่างนี้ อืม เรียบร้อย เลือดเขาน้อยนะครับเมื่อกี้ แถมใช้ skill คีไปแล้วด้วย พยายามสังเกต map ตลอดนะครับ เราจะได้รู้ข้อมูลว่าเขาใช้อะไรไปแล้วบ้าง ก็เก็บงานครับ อย่างนี้ มาเก็บงาน หรือเรียกว่ามาลาดก็ได้นะ เอาแล้ว โอ้โห เพื่อน ไปช่วยเพื่อนกันครับ อืม ตายคู่ไปเลย
ไม่น่าเสีย
แต่จังหวะอย่างนี้ก็ถ้าถอยได้ก็ถอยนะครับ ถ้ามีเพื่อนรอซ้อนแล้วเลือดเราเหลือน้อยเนี่ย เพราะมันค่อนข้างจะชัวร์แล้วเราว่าเราได้ ไม่งั้นมันกลายเป็นได้ด้วยแล้วก็ตายให้เขาอีก อ่า แล้วเสีย flick เลย จังหวะนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ผมไม่มี skill ตามแล้ว
มีขึ้นบน
นี่นาคอสบายแล้วครับ ได้ข้อมูลว่าไม่มี flick ก็ อืม รีบปิดเลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวนาคอตาย ก็ติ๊กให้เพื่อนช่วยไปรับร่างหน่อยนะครับ เพราะผมลงไปไม่ทันละ
ทัน
ก็กลับไปรีก่อนนะครับ จริงอันนี้ผมใช้ไอเทมผิดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวออกเป็นดาบฟ้าเลยนะครับ
Everyone has a weakness.
ตอนนี้เราขาดตัวเคลียร์ creep นะครับ แล้ว roam เลือดน้อย แต่ยังรอดอยู่นะ ถ้ารอดก็ยังโอเคครับ หนัวจัด หนัวจัด
คิดมัน
ตัวทีมเราตัวเคลียร์ creep ก็มีนะครับ มีอาเซนกาแล้วก็ตัวผมเนี่ยนะครับ ก็กลับไปรีก่อนครับ เหลือเหลือน้อย
กดกลาง
ติ๊กให้เพื่อนเอา Dark นะครับ ช่วงหลังแปดนาทีเนี่ย Dark Slayer สำคัญนะครับ แต่ช่วงก่อนหน้านั้นผมแนะนำเอามังกรดีกว่า แล้วเหมือนจะบวกกันตรง Dark Slayer นะครับ เรียบร้อยครับ ตาย โซนให้เพื่อนนะครับ สวยครับ ได้สองตัว ก็เดี๋ยวเอา Dark ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงไปเคลียร์ล่างก่อน ก็ให้ nakroth แยกดันไปนะครับ ส่วนทุกคนก็ตีโซนเอา buff ก่อนนะครับ มาตัดฟ้าเขาต่อ
Yes.
หนีก่อนครับ ต้องหนีละ เลือดผมน้อย ได้ buff ก็โอเคแล้วครับ ไม่เสียชีวิตด้วย แต่ตูเลนนี่มันแรงจริงๆนะ ตัวมันเวอร์มากเลยนะครับ ถ้าเราโดนมันนำเนี่ยโอ้โห เอาเกมคืนยากมาก ตัวมันแรงจัดๆเลย ถ้าเขานำนี่คือแทบจะนำยาวจนจบเลยนะครับ
Once an enemy,
เท่าที่ผมเจอมาตัวมันเวอร์
enemy.
แย่งไม่ได้ครับ นิดเดียว carry เขายังไม่โผล่นะครับ ผมรออยู่ เดี๋ยวก็ไปรับเลนก่อนนะครับ ทำเลนสำคัญครับ จะได้หาตังค์ไปด้วย ก็ใช้ข้อดีของตัวละครเรานะครับ เคลียร์ creep ไวแล้วก็ไปเติมเลนเร็ว ก็จะออกก่อเกิดเลยนะครับ เล่นชัวร์เลย ผมมั่นใจใน damage แล้วนะ damage เยอะ
You can't afford.
เรียบร้อยครับอย่างนี้
There is no place here for you.
โอ้ต้นไม้สวยครับ ตบสวย ก็เข้าบาแลกเลยนะครับ มีแหวนด้วยตัวตีป้อมอยู่แล้ว ขนาดมัน nerf มันแล้วนะครับ มันก็ยังเก่งอยู่นะผมว่า ก็ได้เลยครับ ไม่สนละ จบเลย สวยครับ
Everyone has their own battle to fight.
โอเคครับ มาอยู่ในการพูดคุยหลังเกมนะครับ ก็จะสรุปแบบรวบรัดนะครับ วิธีการเล่นให้ทีมได้เปรียบนะครับ อย่างแรกคือการโดนเลนนะครับ เช่นในช็อตนี้นะครับ ผมสังเกตว่าเขาใช้ skill อะไรไปบ้างแล้ว แล้วเราก็ค่อยเข้าครับ ก็คือเราพยายามเช็ค skill หรือว่าเข้าไปทำ damage ใส่เขาเพื่อให้เขาต้องจ่าย skill สำคัญสำคัญนะครับ เช่นจังหวะนี้นะครับ เป็นนาทีที่หกครึ่ง นี่ครับทำให้เขาต้องจ่าย flick นะครับ พอมานาทีที่เจ็ดเนี่ยรู้เลยครับว่าเขาไม่มี flick เล่น ตรงนี้เราก็เข้าไปฆ่าได้สบายเลยครับ สองก็คือการเติมไฟและการล้วงนะครับ ก็จะ pattern เดียวกันก็คือสังเกตว่าเขาใช้ skill สำคัญอะไรครับ ก็จะเล็งไปตัว mage แล้วก็ตัว carry เป็นหลักนะครับ Yena เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับ จะเป็นตัวเปิดก็ได้ จะเป็นตัวเล่นจังหวะสองก็ได้ ผมจะเล่นจังหวะสองนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้เป็นตัวเปิด แล้วก็เนี่ยครับ ถ้าแทงเขาหลุดมาอย่างเงี้ยคนเดียวเราก็คัด คัดไม่ให้ตัว damage เขามาเติมมาซ้อนเพื่อนได้นะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งที่ผมใช้ล้วงนะครับ ให้สังเกต minimap นี่ครับ ดูครับใน minimap นี่ครับ ก็จะได้ข้อมูลเลยครับว่าเขาไม่มี flick หนีเราแล้ว และสิ่งสุดท้ายนะครับก็คือการเคลียร์เลนนะครับเป็นสิ่งสำคัญและเป็น basic ของ สองข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเราไม่ทำเลนเนี่ยการดวลเลนให้ชนะก็จะยากขึ้นเพราะเงินเราอาจจะตามเขาหรือแม้กระทั่งเราจะเติมไฟก็อาจจะเสียป้อมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราทำเลนเคลียร์ creep ไปรับเลนให้เพื่อนบ้างในกรณีที่เพื่อนกลับมาในเลนไม่ทันนะครับ Yena เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องการเคลียร์เลนอยู่แล้วนะครับ คือต่อให้อีกฝั่งเนี่ยส่งคนมาเพิ่ม เช่นในกรณีนี้ครับ แต่เขาก็ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ เต็มที่ก็แค่มา gank ได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่สามารถฆ่าเราได้ แล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงป้อมได้ทำให้ fight อื่นของเพื่อนเราเนี่ยมีจำนวนคนที่เยอะกว่า แล้วถ้าเราทำเลนได้เร็วก่อน offlane อีกฝั่งเนี่ยการเติม fight ก็จะเพิ่มโอกาสชนะมากขึ้นครับ เพราะคนเราจะมีจำนวนเยอะกว่าทำให้ offlane ฝ่ายตรงข้ามต้องเสียเวลากลับไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับ นี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ผมสรุปมาสั้นๆนะครับ ว่าทำไม Yena มันถึงเป็นตัว meta มาตลอด ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ